นี่คือเกมที่เขาว่ากันว่ากำลังจะมาเป็นคู่แข่งของเกม Life Simulator จำลองการใช้ชีวิตที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีอย่าง The Sims ค่ะ โดยเกมนี้มีชื่อว่า inzoi นะคะ หรือถ้าอ่านตามแบบภาษาเกาหลีที่เป็นผู้พัฒนาเกมเนี่ย เหมือนเขาจะอ่านออกเสียงว่า Enjoy ที่แปลว่าสนุก ยังไม่ทันได้เล่นเลยนะคะ แค่ชื่อเกมก็สนุกแล้ว ใช่ค่ะ นี่คือเกมสัญชาติเกาหลีใต้ โดยผู้พัฒนาอย่าง krafton ที่มีผลงานเกมมามากมาย ถ้าเอาที่โด่งดังที่สุดก็คือ PUBG นี่แหละค่ะ ตอนนี้เกม inZOI กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนานะคะ แต่ก็มีคลิปวิดีโอตัวอย่าง gameplay ปล่อยออกมาให้ดูกันเป็นน้ำจิ้มแล้ว จากตัวอย่างก็จะเห็นได้ชัดเลยว่า ตัวละครมันน่ารักมากเลยอะ อ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ของคุณคิมฮยงจุนที่เป็นโปรดิวเซอร์ของเกมนี้ เขาก็อธิบายแนวคิดเบื้องหลังเกม inZOI นะคะว่า ผู้เล่นจะได้รับบทบาทเป็นเด็กฝึกงานในบริษัทแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า AR Company ดูในคลิปมันก็คือบริษัทที่อยู่สูงลิบลิ่วสูงเสียดฟ้าเลย อารมณ์บริษัทของพระเจ้าอะพูดกันง่ายๆ แล้วเราก็ต้องทำการบริหารจัดการหรือว่าควบคุมชีวิตของผู้คนในเมืองนี้ ก็ดูจะเป็นย่านที่อยู่อาศัยที่ full of joy นะคะ เหมือนเขาจะจงใจให้คำว่าซอย ZOI ของชื่อเกม มันไปพ้องเสียงกับคำว่า joy ป่ะ แบบ enjoy enjoy อะไรเงี้ย เออหยว่าใช่ ทีนี้ในการเล่นมันก็จะไม่ได้เหมือนกับ The Sims ไปซะทั้งหมดนะคะ ก็จะมีหลายจุดที่แตกต่างกัน เพราะว่า inZOI เขาจะให้ความสำคัญกับชีวิตการทำงานมากกว่าแค่เป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง อย่างที่เห็นเนี่ยคือเราจะต้องควบคุมตัวละครในเวลาทำงานจริงๆค่ะ ไม่ว่าตัวละครนั้นจะเลือกอาชีพเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ นักดับเพลิง หรือแม้แต่นักร้องไอดอลก็ตาม อย่างที่เห็นในคลิปเลยนะคะเนี่ยเราก็ต้องมาถูพื้นมายืนจัดสินค้ากันจริงๆแบบนี้แหละค่ะ และใน inZOI ก็ยังมีระบบที่เรียกว่าโหมดผู้กำกับนะคะ ที่จะทำให้เราสามารถควบคุมมุมมองต่างๆของเกมได้ค่อนข้างอิสระ สามารถปรับเปลี่ยนการตกแต่งในพื้นที่สาธารณะถนนหนทางต่างๆเนี่ยเปลี่ยนได้ยันสภาพอากาศเลย แล้วก็ยังสามารถปรับแต่งไอเทมต่างๆ พวกเสื้อผ้าแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ อย่างเช่นเปลี่ยนลวดลายบนเสื้อผ้า หรือว่าเปลี่ยนองค์ประกอบของชิ้นส่วนเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งอันนี้จริงๆก็คล้ายกับคุณสมบัติที่จะเพิ่มเข้ามาใน The Sims ภาค 5 ด้วยมั้ง แต่จะเหมือนหรือว่าจะต่างกันแค่ไหนอันนี้ต้องรอดูกันอีกทีค่ะ นอกจากนี้คุณโปรดิวเซอร์คิมเขาก็ยังบอกด้วยนะคะว่า หัวหน้าหรือบอสใหญ่ของบริษัท AR Company แท้จริงแล้วก็คือเจ้าแมวน้อยตัวนี้นั่นเอง ส่วนตัวอย่างเกมที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยก็มาจากช่วงแรกของการพัฒนาค่ะ ในตัวเกมจริงอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดเพิ่มเติม ก็ต้องรอติดตามนะคะ เพราะ krafton เขาก็ตั้งใจว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการภายในปี 2024 นี่แหละ แต่ก็ยังไม่ได้ระบุชัดเจนนะคะว่าจะปล่อยเกม inZOI บนแพลตฟอร์มไหนบ้าง ถ้าอยากจะรอตามข่าวเกมนี้ไปพร้อมๆกันก็อย่าลืมกดติดตามช่อง DAYONE All Games กันด้วยนะคะ
Once bitten, twice shy.